สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ก็มาอัปเดตหลังฝนตกเหมือนกัน ตกเพิ่งจะหยุดไปค่ะ ใส่บาตรเสร็จก็มาอัปเดตให้ดู ยามเช้ามาอัปเดตให้ดู เจ้าเป่ามันได้กรีดยางมันไหม กรีดยางแล้วหยอดทันไหม กรีดแล้วหยอดทันไหม ไม่ทันเหมือนเดิม ไม่ทัน เนี่ย ไม่ทันเลย หยอดไม่ทัน เจ้าทางโน้นก็ไม่ทันวะไม่ทันหรอกไม่มีใครทัน นอนเพลิน ตกมาช่วงตี 4 ตี 5เนี่ยไม่มีใครทันหรอก ตกมาถ้าแบบไม่มีฟ้าร้องฟ้าอะไรไม่มีใครถูก ไม่ทันค่ะ นี่ก็ไม่ทันค่ะ ไม่ทันเลย หลายวันแล้วเนี่ยเป่าไม่ทันเลย กรีดเสียดายของเฉยๆ กรีดเสียดาย ของ นะ กรีดแต่เสียดายเนาะ มันหยุดไม่ได้แล้วฝนตกโดนอ่ะมันกำลังออกใช่ไหม พอมันกำลังออกทีนี้ฝนมาโดนมันก็หยุดตกมันก็หยุดไหลแล้ว เสียดายแทน 2-3 วันติดกันแล้วฝนตกยามกลางคืน แล้วก็หยอดไม่ทัน หยอดน้ำกรดไม่ทันก็จบกัน เสียดายแทนมัน เนี่ยกำลังไหลเลยอ่ะ เนี่ยกำลังไหลแล้วฝนก็เทลงมา นะ เสียดายอ่ะ นั่นไงเป็นก็อย่างนี้แหละค่ะ วันๆเดินป่าเข้าป่าเนี่ยอย่างเนี่ย ป่ายาง บ้านยายเพ็ญอยู่ ทำกลางสายยาง ป่ายางนั่นไง บ้านยายเพ็ญ แต่ก่อนทำอยู่ตรงนี้ เอาไปอยู่โน่นแล้วเอากลับมาคืนตรงนี้อีกแล้ว ลูกไก่น้อย เจ้านี่ เจ้าของสวนเจ้าเนี่ยใครๆก็อยากมาอยู่ด้วยนะทุกคน ใจดีมาก เนี่ยเจ้าเนี่ย ที่จะเป้าอยู่3 ปี 4 ปีแล้ว เจ้าของเขาใจดีมากเจ้าของเขาอยู่บ้าน อยู่ซุงอยู่เลยไปอีกประมาณ20 โล เนี่ยตรงเนี้ยเป็นไร่ของญาติๆเขาทั้งหมดเลยที่มีสวนยาง ของเจ้าเปาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงที่เคยไปบอกแล้วมันอยู่ตรงโน้น แล้วก็ไหลไปทางโน้นเลย ทางโน้นด้วยทางบ้านมันอยู่ มันกรีดคนเดียว2 แปลง ทางโน้นก็จะเป็นพวกพี่น้องสปป.ลาวอยู่3 ครอบครัวฝั่งโน้น เพราะเขามีที่ยาวไปถึงนู้นเลย พี่น้องสปป.ลาวอยู่3 ครอบครัว ทางนี้ก็จะเป่าเมียนมา ไม่เมียนมาหรอกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยง เขาเวลาบอกเขาว่าเป็นพม่าเขาบอกเขาไม่ใช่พม่าเขากะเหรี่ยง ถามเขาว่าพม่าเหรอเปล่ากะเหรี่ยงเขาว่า ก็เลยว่ากะเหรี่ยงก็กะเหรี่ยงเนาะ ทางนี้กะเหรี่ยงเจ้าเฝ้าอยู่ทางนั้นพี่น้องสปป.ลาว3 ครอบครัว เนี่ย2 เจ้าเนี่ย ใครๆก็ยังไม่อยู่เพราะว่า ใจดีมาก ลูกน้องไม่เคยมาดูว่าลูกน้องขายของได้ยังไง ลูกน้องจะขายยังไงกรีดยังไง ไม่สน ขอให้มึงกรีดเสร็จวัน ที่จะเอาไปขายก็คือโทรไปเอารถมารับอย่างเดียว แล้วก็พาไปขาย กลับมา ไม่เคยมาจู้จี้จุกจิกเหมือนคนอื่นเขา ไม่เคยจู้จี้ว่ามึงกรีดอย่างนี้นะมึงกรีดอย่างนี้นะมึงทำอย่างนี้นะ มึงต้องอย่างนี้นะ ไม่เลย ยายคนนี้กับน้องเขาน่ะไม่เลยไม่เคยเลย มาที่บ้านยายเพ็ญบ่อย มาที่บ้านยายเพ็ญบ่อยมาคุยกัน แกบอกไม่รู้เวลาถามแกอู้ลูกน้องทำงานดีไหมแกมาถามว่าลูกน้องทำงานดีไหมดี ดีอยู่นะ บอก เขาไม่อยากออกไปหรอกเขาบอกว่าป้าใจดี หลวงพี่ทางนี้เดินไปจน เอารถไปจนสุดถึงวัดแล้วหลวงพี่ทางโน้นเพิ่งเดินมานะ หลวงพี่ข้างหลังปกติเดินอยู่ฝั่งนี้นะ แต่วันนี้ได้เดินฝั่งกระโน้นคู่กันกับลูกตาดาว ยายลีจะไปไหนวะเนี่ย ยายไม่สบายด้วยยายทวด สงสารไหม จากกีดอดหลับอดนอน หลบพวกพ่อใหญ่ด้วยแต่ก่อนไม่ค่อยมาเดี๋ยวนี้มาเนี่ย ปกติบางทีเขาก็เดินนี่นะ เดินลัดมาจากตรงโน้นอะที่เขาเคยอยู่โน่นใช่ไหมพ่อใหญ่แม่ใหญ่อะนะ เขาจะพาลูกหลานเขาเดินลัดมาแล้วก็ไปนี่ ไปนี่แล้วไปอ้อมโดม อ้อมโดมแล้วเขาก็ไปโน่นเลย แล้วพอมาวันนั้นน่ะแหละท่าไหนอ่ะ เข้ามาจากฝั่งโน้นทะลุหลังบ้านยายเพ็ญแล้วก็ไปโน่นคืน แต่ตรงนี้ก็มาบ่อยแต่ ข้างหลังบ้าน ยายเพ็ญน่ะจะไม่ค่อยได้เดินใช่ไหมเพราะมันเป็นในตัวหมู่บ้านแล้ว แต่เผอิญวันนั้นน่ะ3 ตัวมีแม่มีลูก2 ตัว น่ะแล้วเขาเดินเข้ามาทางบ้านทางโน้นเลยบ้านโน้นบ้านข้างใน แล้วก็ทะลุไปโน่นเลยไปหาที่เขานอนอ่ะ แต่พอตอนนี้ยังไม่ได้กรีดยางยังไม่ใช่ ตรงนี้เขารกปกติเขาจะโล่งเลยนะ เนี่ยแถวนี้เขาจะทำให้โล่งเขาใส่ปุ๋ย ฝนยังไม่ตกเขายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เจ้านี้เขาจะซื้อปุ๋ยมาให้หว่านเต็ม อัปเดตหลังฝนตกให้ดูเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ อัปเดตให้ดูแล้วก็มาดูแต่ต้นยางเนาะ โอเค ค่ะ หลังฝนตกเนาะ อัปเดตให้ดู โอเคค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็จบไปเพียงแค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ